สรุปข่าวเศรษฐกิจดีๆกับ UpSwing ในช่วงเช้าวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้าป้ายแดงค่ะเพราะว่าในช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะคะมียอดจดทะเบียนยานยนต์ไฟฟ้าใหม่ป้ายแดงค่ะพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะและถ้าเกิดเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วก็เรียกได้ว่าเพิ่มขึ้นเกือบ 400% เลยทีเดียวค่ะ นายสุรพงษ์ไพศิษฐ์พัฒนพงศ์โฆษกกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยค่ะก็ได้เปิดเผยถึงยอดการจำหน่ายรถยนต์นะคะในประเทศไทยที่เริ่มขยับตัวดีขึ้นโดยการผลิตรถยนต์ในเดือนสิงหาคมนะคะมีทั้งสิ้น 171,731 คันค่ะเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว 64.9% ส่วนยอดขายรถยนต์ภายในประเทศนะคะช่วงเดือนสิงหาคมมีจำนวนทั้งสิ้น 68,208 คันเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีที่แล้วนะคะ 61.7% จากฐานที่ต่ำของปีที่แล้วนะคะซึ่งก็มีการล็อกดาวน์และก็เป็นเพราะว่ามีรถยนต์รุ่นใหม่และการได้รับชิ้นส่วนมากขึ้นในรถยนต์บางรุ่นค่ะรวมทั้งเศรษฐกิจในประเทศที่ดีขึ้นจากการผ่อนคลายให้นักท่องเที่ยวแล้วก็นักลงทุนจากต่างประเทศเข้าประเทศได้สะดวกขึ้นนะคะและการส่งออกที่ยังมีการเติบโตการจ้างงานที่เพิ่มขึ้นเกษตรกรแล้วก็ประชาชนนั้นมีรายได้ที่ดีขึ้นค่ะทีนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูยอดจดทะเบียนยานยนต์ไฟฟ้าป้ายแดงนะคะซึ่งก็มีอยู่ 3 ประเภทด้วยกันนั่นก็คือ BEV หรือว่ารถไฟฟ้าทั้ง 100% นะคะ HEV หรือว่า Hybrid และก็ PHEV หรือที่เรียกกันว่า Plug-in Hybrid นั่นเองค่ะ โดยยานยนต์ไฟฟ้าป้ายแดงประเภท BEV ในเดือนสิงหาคมนะคะก็มีการจดทะเบียนใหม่ 2,304 คันค่ะเพิ่มขึ้นจากเดือนสิงหาคมของปีที่แล้ว 391.26% ก็ทำให้มีรถไฟฟ้าหรือว่า BEV เนี่ยนะคะสะสมในช่วง 8 เดือนแรกของปีนี้อยู่ที่ 11,088 คันแล้วนะคะเพิ่มขึ้นจาก 8 เดือนแรกของปีที่ผ่านมาถึง 214.73% ค่ะ ส่วนรถไฮบริดค่ะจดทะเบียนใหม่ในเดือนสิงหาคมนะคะ 5,828 คันเพิ่มขึ้นจากเดือนสิงหาคมของปีที่ผ่านมา 102.01% นะคะก็ทำให้ยอดจดทะเบียนสะสม 8 เดือนแรกของปีนี้มีทั้งสิ้น 43,093 คันเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว 65.46% ค่ะ ขณะที่รถ Plug-in Hybrid นะคะจดทะเบียนใหม่ในเดือนสิงหาคม 987 คันเพิ่มขึ้นจากเดือนสิงหาคมของปีที่แล้ว 52.31% ค่ะนั่นก็ทำให้มียอดจดทะเบียนใหม่สะสมนะคะ 8 เดือนแรกของปีนี้เนี่ยถึง 7,709 คันเพิ่มขึ้นมาจากช่วง 8 เดือนของปีที่ผ่านมา 61.55% ค่ะ ปัจจุบันนะคะประเทศไทยนั้นมียานยนต์ไฟฟ้าที่จดทะเบียนสะสมจนถึงวันที่ 31 สิงหาคมค่ะก็จะประกอบไปด้วยรถไฟฟ้า 100% หรือว่า BEV นะคะ 12,374 คัน เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว 146.95% ค่ะ รถไฮบริดนะคะ 239,110 คัน เพิ่มขึ้น 27.88% และปลั๊กอินไฮบริดค่ะ 38,819 คัน เพิ่มขึ้น 34.48% ค่ะ และแน่นอนนะคะ แนวโน้มของการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นแบบนี้ค่ะ ก็ทำให้กลุ่มอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันจะต้องปรับตัวนะคะ ล่าสุดค่ะทางไทยออยล์ค่ะ ก็ได้มีโอกาสนะคะในการที่จะประกาศถึงแผนการปรับตัวหรือว่าการ transform ธุรกิจจากโรงกลั่นน้ำมันนะคะ ให้เป็นธุรกิจที่สร้างมูลค่าเพิ่มได้มากขึ้นค่ะ โดยนายวิรัต เอื้อนฤมิตร ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนค่ะ ก็ได้มีการพบปะกับสื่อมวลชนนะคะ รวมไปถึงได้เปิดเผยถึงคาดการณ์แนวโน้มราคาน้ำมันในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ โดยคาดว่าจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ 90-100 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลค่ะ เนื่องจากปริมาณความต้องการใช้น้ำมันทั่วโลก เริ่มกลับมาสู่ช่วงระดับก่อนโควิด-19 แพร่ระบาดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้น้ำมันในภาคอุตสาหกรรม ยานยนต์ แล้วก็อากาศยานค่ะ ขณะที่ supply น้ำมันนั้นยังมีปัญหาเรื่องของสงครามรัสเซียยูเครนนะคะ ซึ่งก็ทำให้ราคาพุ่งแล้วก็ผันผวนในระดับสูง สำหรับค่าการกลั่นไทยออยล์ก็ประเมินนะคะว่าในช่วงครึ่งหลังของปีนี้จะยังเป็นบวกได้ 7-8 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลค่ะ ขณะเดียวกันก็มองว่าในช่วง 1-2 ปีนับจากนี้นะคะ จะเรียกได้ว่าเป็นช่วง Golden Period สำหรับธุรกิจน้ำมันค่ะ เพราะว่าความต้องการใช้น้ำมันเนี่ยยังมีอยู่มาก แต่ว่าจะเป็นการเติบโตแบบชะลอตัว เพราะว่าหลายคนก็หันไปใช้พลังงานสะอาด หรือว่ายานยนต์ไฟฟ้ากันมากขึ้น ขณะที่การลงทุนด้านน้ำมันฟอสซิลนะคะ หรือว่าถ่านหิน โครงการใหม่ทั่วโลกเนี่ยต้องบอกว่าไม่ค่อยมีแล้วนะคะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยหันไปลงทุนในพลังงานสะอาด แล้วก็นวัตกรรมใหม่ๆมากขึ้น แต่ว่าปัญหาก็คือว่าโลกเนี่ยยังไม่มีการบริหารด้านความต้องการใช้น้ำมัน เพราะฉะนั้นนะคะก็ยังมีปัญหาเรื่องของ demand supply กันอยู่ ดังนั้นจึงเชื่อว่าในช่วง 1-2 ปีนี้นะคะ จะยังเป็นช่วงที่โรงกลั่นสามารถที่จะทำกำไรเอามาต่อยอดในธุรกิจได้ค่ะ ท่านี้ไทยออยล์นะคะได้เตรียมแผน transform ธุรกิจผ่านกลยุทธ์ 3V ก็คือการต่อยอดห่วงโซ่ธุรกิจการกลั่น สู่ธุรกิจปิโตรเคมีนะคะ อย่างเช่น อโรเมติกโอเลฟิน รวมไปถึงผลิตภัณฑ์มูลค่าสูงค่ะ เพื่อเพิ่มมูลค่าสูงสุดให้กับผลิตภัณฑ์ พร้อมกับเดินหน้าโครงการพลังงานสะอาดหรือว่า CFP นะคะ ซึ่งเป็นโครงการเพิ่มประสิทธิภาพโรงกลั่น และขยายกำลังการกลั่นจาก 2.75 แสนบาร์เรลต่อวัน เป็น 4 แสนบาร์เรลต่อวันค่ะ ซึ่งก็จะเป็นการต่อยอดไปสู่ธุรกิจปิโตรเคมี และผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าสูง ซึ่งก็ได้มีการเข้าไปลงทุนใน CAP ที่ประเทศอินโดนีเซียนะคะ ล่าสุดเนี่ยความคืบหน้าของโครงการก็คืบหน้าไปแล้ว 87% และคาดว่าจะทยอยเริ่มดำเนินการในเชิงพาณิชย์ได้ในปี 2567 และเปิดเต็มรูปแบบในปี 68 ค่ะ นอกจากนี้นะคะไทยออยล์ก็ยังมีกลยุทธ์การขยายตลาดและกระจายผลิตภัณฑ์ไปสู่ต่างประเทศในระดับภูมิภาคด้วยค่ะ โดยเน้นตลาดที่มีความต้องการสูงนะคะ อย่างเช่นเวียดนาม อินโดนีเซีย แล้วก็อินเดียค่ะ รวมถึงเพิ่มโอกาสการลงทุนในประเทศเหล่านี้ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคให้มากขึ้น และกลยุทธ์การกระจายการเติบโตสู่ธุรกิจที่มีความมั่นคงของผลกำไรค่ะ อย่างเช่นธุรกิจไฟฟ้านะคะ ธุรกิจการแสวงหาโอกาสในธุรกิจใหม่ ผ่านการลงทุนในสตาร์ทอัพและการพัฒนาไบโอเจ็ต ไบโอพลาสติก ไบโอเคมีคอล บลู และกรีนไฮโดรเจน เป็นต้นค่ะ จากเรื่องของยานยนต์แล้วก็น้ำมันนะคะ เราจะพาทุกคนค่ะไปดูในเรื่องของอุตสาหกรรมดิจิทัลคอนเทนต์กันบ้างนะคะ ซึ่งทางสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือว่าดีป้าค่ะ ก็ได้มีการเปิดเผยผลสำรวจ ภาพรวมของอุตสาหกรรมดิจิทัลคอนเทนต์นะคะ บอกว่ายังสามารถเติบโตได้อย่างต่อเนื่องค่ะ โดยสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือว่าดีป้าค่ะ ได้เปิดเผยผลสำรวจข้อมูลและประเมินสถานภาพอุตสาหกรรมดิจิทัลคอนเทนต์ไทย ประจำปี 2564 และคาดการณ์แนวโน้มอีก 3 ปีข้างหน้านะคะ บอกว่าภาพรวมอุตสาหกรรมเนี่ยสามารถที่จะขยายตัวได้ถึง 7% โดยมีมูลค่าอยู่ที่ 42,065 ล้านบาทค่ะ แรงขับเคลื่อนสำคัญก็มาจากอุตสาหกรรมเกมนะคะที่เติบโตอย่างมาก จากการเติบโตของผู้ให้บริการบนโมบายแพลตฟอร์มค่ะ สำหรับอุตสาหกรรมเกมนี่นะคะ ต้องบอกว่ามีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2562 ค่ะ โดยมีการเติบโตเฉลี่ย 16% ต่อปีในปี 2562 ขณะที่ปี 2563 เนี่ยขยับขึ้นมาเป็น 35% นะคะ และปี 2564 เติบโตได้ 8% มูลค่ารวมก็อยู่ที่ 37,063 ล้านบาท นั่นเป็นผลมาจากการเติบโตของผู้ให้บริการเกมบนโมบายแพลตฟอร์ม ทั้ง iOS แล้วก็ Android ค่ะ โดยมีมูลค่ารวมอยู่ที่ 22,237 ล้านบาท คิดเป็น 60% ของมูลค่าอุตสาหกรรมเกมในปี 2564 ค่ะ ส่วนอุตสาหกรรมแอนิเมชันค่ะ มีอัตราการขยายตัวเฉลี่ยที่ 11% นะคะ มีมูลค่ารวมอยู่ที่ 3,399 ล้านบาท ทั้งนี้ก็เพราะว่าการแพร่ระบาดของโควิด -19 ส่งผลให้เกิดแพลตฟอร์มใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น นั่นทำให้พฤติกรรมของผู้รับชมเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงค่ะ ทั้งด้านปริมาณแล้วก็ความรวดเร็ว ส่งผลให้เกิดการจ้างงานจากต่างประเทศเพิ่มขึ้น ขณะที่สถานการณ์ของค่าเงินบาทที่อ่อนค่า ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งค่ะ ที่ส่งผลให้มูลค่าของอุตสาหกรรมแอนิเมชันเริ่มฟื้นตัวในปีที่ผ่านมา โดยการรับจ้างผลิตแอนิเมชันมีอัตราการขยายตัวที่ 16% มีมูลค่ารวมอยู่ที่ 64 ล้านบาทค่ะ ไปดูอุตสาหกรรม character นะคะ อันนี้ต้องบอกว่าหดตัวค่ะ เฉลี่ยอยู่ที่ 18% นะคะ โดยมีมูลค่ารวมอยู่ที่ 1,603 ล้านบาท นั่นก็เป็นเพราะว่าผลพวงทางเศรษฐกิจจากสถานการณ์โควิด -19 ทำให้สภาพคล่องทางการเงินของคนไทยหลายกลุ่มเนี่ยลดลง ประกอบกับผลกระทบจากนักท่องเที่ยวที่เป็นกลุ่มเป้าหมายหลักของอุตสาหกรรม character เนี่ยลดลงจากมาตรการการเดินทางระหว่างประเทศ ก็เลยทำให้การบริโภคสินค้าในกลุ่ม Gift Accessory แล้วก็แฟชั่นเนี่ยลดลง ส่งผลโดยตรงต่อมูลค่าการเช่า หรือว่าการซื้อลิขสิทธิ์นะคะ ซึ่งเป็นธุรกิจหลักของอุตสาหกรรม character เนี่ยหดตัวเฉลี่ยถึง 50% โดยมีมูลค่ารวมอยู่ที่ 486 ล้านบาท จากเดิมที่เคยมีมูลค่าสูงถึง 1,425 ล้านบาทในปี 2561 และ 1,422 ล้านบาทในปี 2562 นะคะ โดยมีการคาดการณ์อุตสาหกรรมดิจิทัลคอนเทนต์ไทยนะคะว่ายังโตต่อเนื่องได้จนถึงปี 2567 ค่ะ จากความเปลี่ยนแปลงของตลาดดิจิทัลคอนเทนต์ที่เกิดขึ้น ดีป้าก็คาดการณ์ว่าอุตสาหกรรมดิจิทัลคอนเทนต์ไทยจะยังเติบโตต่อเนื่องอีก 3 ปีแน่นอนนะคะ โดยมูลค่ารวมจะอยู่ที่ 46,961 ล้านบาทในปี 2565 และ 53,729 ล้านบาทในปี 2566 ค่ะ ซึ่งมูลค่าอุตสาหกรรมนั้นอาจจะพุ่งทะยานไปถึง 62,435 ล้านบาทในปี 2567 ค่ะ และจากผลการสำรวจก็ชัดเจนนะคะว่าในอีก 3 ปีข้างหน้าอุตสาหกรรมดิจิทัลคอนเทนต์ของบ้านเรานั้นจะฟื้นตัวแล้วก็มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือ UpSwing ในช่วงเช้าวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้นะคะ ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆของ 3PlusNews สำหรับวันนี้แอนชมพูนุชภัทรคจีพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ พบกันใหม่วันจันทร์นะคะ สวัสดีค่ะ